สบายดีป้าลุง พ้อช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ตอนบ่ายๆ แม่นตอนบ่ายป้าลุงเอ้ย มุงหลังกะสีป้าลุง เพิ่นหากะมุงได้สามแผ่นบ่หรือสองแผ่นป้าลุงเอ้ย มุงตอนแลงลุง ลุงมาสองเลยป้าลุงเอ้ย ลมกะแฮงป้าลุงเอ้ย เครื่องบ่ดีแหว่งเลยฮะ
เขาปิ้นบ่ถืก ปิ้นมาทางนี้ เฮาลากมาเลย
พอน้องมอสไปแปลงรถยังบ่มาอยู่ป้าลุงเอ้ย น้องบิกับแม่ไปหลิ้น
อ้าว
ป้าเพิ่นป้าลุงเอ้ย
แม่เมียวมาเบิ่ง
<laughs>
มาแน่ มาแน่
เออ มาแน่
เรียบร้อยพี่น้อง แม่เขาผู้อยู่ทางเทิงเขาบ่เห็น
อ๋อ เฮาขึ้นได้สามแผ่นบ่หรือสี่แผ่น สี่แผ่นป้าลุงเอ้ย
ไปปุ๊บ
วันมอสยังบ่ทันละมาครับลุง ตอนนี้กำลังมุงหลังกะสีเฮือนป้าลุงเอ้ย โอ้ย ลมขนาดป้าลุงเอ้ย อยู่เทิงน่ะสิลมแฮง
จะถึกมาแล้วนึง ได้ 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 มันไหลลง
สูงขนาดลงไปตาเสียว
ได้ ได้ ได้
เพิ่นยังเอาบ่ทันระเบิดบ่ลงไง
จริงนะลูก แต่มันเลื่อน
อ๋อ มันเงียบอยู่พุ้น เสียงน้อยไปหลิ้นบ่ลงไง มุงหลังคาตอนบ่ายป้าลุง
มันเอาลงมาเลยได้
เออ เอา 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 ได้ ได้ ได้
เอาลงมา
เออ เขาบ่ขอลงหรอก เอา เออ แม่ตะปูน่ะ ตีให้มันอันนั้นน่ะเด้อ อย่าให้มันเพิกเด้อ
ตัวหลุดลงวะ
ฮะ
หลุดลงวะลุง
มันลงบ่ล่ะ บ้า ลงก็บอกข้อย ข้อยจะเอาคืน นี่ข้อยที่เป็นผู้แก้งานนั่น
เออ เออ
ไม่ใช่เจ้าบอก เออ เอาแบบนั้นก็ได้ เอาเอง เขาเองออกได้เบิด
ดึงอันที่อวยๆ จังหน่อยพอ
เอาบอดเจ้าบอก
นี่ดึงๆ ทางขึ้นมาหน่อยนึง
เป็นตาเสียวป้าลุงเอ้ย
ได้บ่
อีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึงพอมึง
ได้เลยได้เลย
เออเอาเลยเลย
บ่ น้ำโลดตอกเจ้าให้มันอยู่ซะก่อน
เออเออเอาเลย
เออเจ้าคัดไว้ดอกหนึ่งมันอยู่โลดบัด
เออเออ แม่นพอดีแล้ว
เอาต่อลงเยอะมันอยู่บ่ทันคัดกัน
เห็นว่าเขาตอกเฮือนอันนี้เขาบ่ได้ใส่เปียกได้เขาแน่เขาเล่งเอาโล
แนวมันแหละ
เออเขาเห็นนะเปียงปัวเขาเจ้าอ่ะ แม่นแล้ว
มันบ่เป็นแนวแท้
เพียงกว่าของข่อยนั่นจะได้กับปุ้ยปันระเบิด มันเสียงอันนั้น
ไป <laughs>
มานี่ปุ๊บ แถวนอกในกาดอนเป็นเซอะเลิกเซอะอยู่ตามอะไรนะมันดอนไหน
ตอกบ่ได้เป็นผา
ยังดอน
ตะปูนะอ่ะ
โอ้
ต้องตอกแน่นบ่
ปูดอกบักใหญ่กายังดอน
ดอนนะ
เฮ้ยไปเบิ่งกว่าคนจะให้ฉันไปเห็นอยู่เดียวนี่นะ
แดดลงไงมื้อนี้ทั้งแดดทั้งลม
จังว่าบอกให้
โอ้ย
หาทางเหยียบก่อน
โอ้ตั้มดอนเลย
เหยียบมี เพิ่นเฮ็ดหยังบ่ลงเหมือนเพิ่นว่าผู้บ่าวบ่ สิไปใช้น้องเยี่ยมมื้อแลงเนี่ย
สบายดีป่ะลุง
จะคุยผู้บ่าวบ่
กำลังโหลดคลิป
อ๋อโหลดคลิปแล้วว่าผู้บ่าวอยู่
บ่มีผู้บ่าว
มีผู้บ่าวผู้ไปลงนี่น้องบีกับแม่ผมไปลิ้นอยู่เฮือนพอ เจ้าหน้าอนุมัติไปบ้านหลังสีเขียวบ่ลุงเอ้ย
แปลงน้ำแม่มันน่ะ แกอย่าลืมแปลงแม่มันนะลุง บอกมัน เออไอ้แม่มันกินแจบๆได้มันบอกเขาห้ามว่าอย่างนั้น
ใช่แต่แซ่บน้อยบ่อยู่บ่ลูกเอ้ยแซ่บน้อยอยู่เด้อโอ้ย เพิ่นจะเฮ็ดซอยน้องบีนะ
แล้วมันเงิงบ่
คำว่านนี่แป้งรถซอยพอ
ได้หัวเด้
คือมืดๆว่ะ หมู่จะสิไปใส่บ่เลี้ยงมีเลี้ยงเกียรติบ่ต้องเยี่ยม
บักนักหนึ่งมันบอนี่นะ
ไปบ่
สิไปหนาวๆเลย
ฉันนาที
มื้อคืนนี่ไผไปซะ
มีใครไปเหมือน
เอาเฮากับเพิ่นไปเยี่ยงเขียดเฮาว่ะ เมื่อคืนนี่บ่ได้ไปบ่เยี่ยงเขียดนะ
บ่ได้ไป
อ๋อมื้อแลงไปบ่เขา
เขาบ่ไป
ลุงชวนไปอยู่
หนาว
ไปลุงชวนไปอยู่
ต้องบอกมึง
มึงผิด
มันสีแล้ว
เขาชวนไปเยี่ยงเขียดมื้อแลงลุงให้น้องมอสบ่ได้ไปนอนอยู่พุ่นมื้อแลง บ่ บ่ได้ไปมื้อแลงบ่ลุงเอ้ย
ยังนอนเพื่อนเจ้าของอยู่เทื่อ
แม่น เพิ่นน่ะมีอารมณ์มีได้ไปลงไอ้น้องเยี่ยมนี่นะเหมือนเห็นว่าผู้บ่าวเขาร้องเพลงอ้อยๆอยู่ เพิ่นมีอารมณ์มี
โอ้ยจะลองถ้าคุยกับผู้บ่าวบ่ร้องเพลงอย่างนี้แล้ว
โอ้ <laughs> แล้วว่าผู้บ่าวอยากให้ร้องเพลงให้ฟัง
ว้ายถ้าดีแต่ผู้บ่าวเอ้ยร้องเพลงให้ฟังไง
เนาะ
ร้องดังๆหรือไหม
โอ้ยพ่อเลยเอื้อนผู้บ่าวกินข้าวยังบ่กล้าเอื้อน
ใช้
เยี่ยมนะนะ <laughs> บัดยามบ่ได้พอกับผู้บ่าวนะ
วันนี้
โอ้ยบ่เว้าดอก
ผู้บ่าวมาดิครับ
ไม่
ไม่กล้าครับ
เห็นบักขามเดี๋ยวกินสุกบ่ลงให้ผู้บักขามตัวหนาผู้
ยาตะปูว่า
เอาตำเมียงมากินดีกว่า กำลังสีขึ้นไปลงนี่ กินตำเมียงไปลงเลย
มี FC ผู้หนึ่งคอมเมนต์มาถือใจน้องเยี่ยม
ถึกว่าเพิ่นมีว่าจังได
คอมเมนต์มา ผักก็งามคือกับเจ้าของ ผักงามคือเจ้าของโผก็ใช่
น้องเยี่ยมว่ามี FC ผู้หนึ่ง มิ่นมาถึงใจน้องเยี่ยมว่าซั่น น้องเยี่ยมปลูกผักก็งามคือปู่เจ้าบ่
คือบ่เห็นเป็นอันเปิดกล้องหน้าแน่แน่ว่าคนทางหลังกินยังไงนะ
<laughs> กินตำเมียงลุงเลย ตำเมียงก็ตำเองเพชรขนาด
บ่ได้ถ่ายไปลูกเบิ่งน้องมดตามมันอัน
เนี่ย
บ่ยิงไทยเนาะ
เอามาจิงไข่บ่
น้องมดเก่งกินเป็นนะไปลุงเลยหนูเห็นกินเป็นนะ แต่ว่าบ่อยากเฮ็ด
<laughs> น้องเยี่ยมว่าน้องมอสเฮ็ดกินเป็น
แต่ว่าอยากกินหยังเพิ่นน่ะถ้าเพิ่นอยากกินนะเพิ่นเฮ็ดเอง
ยังก็
นะ
ยังก็
นอกเพิ่น
บ่ดังๆที่สันน้องเยี่ยม
ถ้าเพิ่นอยากกินเนี่ยอันต้องเฮ็ดกินเองถ้าอยากกินนะว่า
อยากกินหยัง
อยากกินส้มนี่แหละ
ให้ไผเฮ็ดกินเอง
อ้าว มดก็คิดเองนะพ่อลูกเอ้ยถ้าอยากกินนะก็ต้องเฮ็ดกินเอง
ถ้าอยากกินส้มนะเฮ็ดกินเองบ่คันอยากนะ
แม่น
ไผจะเฮ็ดกินเองนะ
อ้าว
เอา
<laughs> อ้าวบ่เข้าใจ
<laughs> ตามน้องเยี่ยมงงก็ไปลงได้ เพิ่นก็บอกว่าวเด้ว่าวเพิ่นงงเลย
เพื่อนอีหยังเนี่ย รางวัลบ่เข้าใจว่าลูกเอ้ย
บ่เข้าใจแล้วยังถาม
ยอมลงมาลงมาสิไปว่าเขา
มันอยากจะขึ้นไปมาเขาลงไง มันก็สิไปบ้านหลังสีเขียวแล้วบ่ลง ขึ้นไปได้แล้วป้าลุงเอ้ย สี่ห้าแผ่น ไปป้า มันหลุดจ่วยลงมาแล้วได้ ใกล้สิแล้วแหละป้าลุงเอ้ย ฮอดนี่น้องมอสขอลาปิดคลิปแล้วป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสแหน่เด้อป้าลุง ถ้าว่าคลิปหน้าป้าลุง สบายดี